ผู้หญิงผ่านชายมาเยอะจะมีอารมณ์เวลาร่วมเพศหรือเปล่า
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
คำถามนี้เหรอคะ มันเป็น individual หรือเป็นแต่ละบุคคลนะ
อืม
ชัญวลีเคยเห็นสัมภาษณ์ผู้หญิงที่ขายบริการนะน้องตัง
ค่ะ ค่ะ
เออเขาก็มีอารมณ์ได้
อืม
นะคะ ดังนั้นสรุปว่านะคะ มันเป็นแล้วแต่บุคคล
แล้วแต่บุคคล
นะคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ดังนั้นเราก็คงสรุปไม่ได้ว่าท่านมีอารมณ์ทางเพศหรือไม่มีนะคะ
<chuckles>
ก็อันนี้ก็
ค่ะ
นะคะ ก็แล้วแต่บางคนก็ถือว่าเป็นการบริการเป็นอาชีพนะคะ
อา
บางคนก็จะรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศร่วมไปด้วย ก็อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ
ค่ะมันก็เหมือนคำถามที่ถามเข้ามานะคุณหมอนะคะว่า อย่างเช่น อ่า ดิฉันมีอารมณ์มาก บางคนก็อารมณ์น้อย มันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลย อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ก็คือเป็นแต่ละบุคคล แต่บางคนก็เหมือนกับอวดนิดนิดหน่อยนะน้องหนอน้องตัง
อืม <laughs> เบ้นเข้ามาขิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอเหมือนที่เราเคยคุยๆกันขำๆไปนะคะ